อีก สี่สิบหก วินาทีและ สี่สิบห้า วินาทีแมตช์กำลังจะเริ่ม สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสองสี่สิบเอ็ดสี่สิบ
สิบสอง ตัดภาพมาที่มิดฮอลิเดย์ครับวิ่งกำแอปเปิลมาครับวิ่งไปทางซ้ายครับกำลังขึ้นไปเจอกับเพื่อนครับแล้วก็จะเปิดประตูนี้ขึ้นไปหรือเปล่าและเปิดประตูครับเปิดไปแล้วทำอะไรต่อเล็งประตูเล็งประตูหาจุดปาชิงหรือเปล่ายังไงเอาจะเอางี้จริงเหรอ
เอาจริงฮะแล้วตรงนี้ฮะสิวัตรอยู่ข้างนอกครับและเห็นแล้วตรงนี้ฮอลิเดย์แอบจุกหลบแล้วปิดประตูตรงนี้เราก็ซ้อมภาพไปด้วยแล้วกำตรงนี้ป้าแอปเปิลชิงออกไปแต่ไม่มี
เอาแอบแอบจูปิด
damage ติดไปและเหลืออีกสิบเจ็ดวินาทีกำลังจะเริ่มสิบห้าวินาทีกำลังจะเริ่มสิบสาม สิบสองออโต้ยืนอยู่ข้างนอกมีฮอลิเดย์กำ
อีกสิบ อีกสิบวิขาดใจตาย
ปา แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
เออแล้วถึงอะมาครับ
แมตช์เริ่มขึ้นมาครับสำหรับแมตช์โซโล่ของเราครับและลายเครื่องบินดูเหมือนจะผ่านไปทางด้าน
ใช่ครับ
บนอ่ะขวาครับตัดเข้ามา
ขวา ด้านขวาไหมหรือด้านบนด้านบนนะน่าจะด้านบนไหม
ด้านบนฮะตัดไปทางด้านอ่าข้าว
อ่า เออ
นะครับไปทางด้านนู้นนะฮะผ่านทางด้าน
จากเข้าไป
พาราไดและตรงนี้ฮอลิเดย์ล่อนลงมาด้วยครับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วกำลังเล็งจุดลงอยู่ตรงนี้สำหรับฮอลิเดย์แล้วฮอลิเดย์กำลังจะ landing ตรงนี้เอาหน้าทิ่มแล้วเร่งความเร็วมาจนถึงเกือบประมาณสองร้อยสี่สิบ
ฮอลิเดย์เอียงซ้ายสี่สิบองศาลิปดาเหนือแปดสิบแปดองศา
แล้วฮอ แล้วแรงลมทำให้ฮอลิเดย์อาจจะต้องเอี้ยวขวากลับมาตรงนี้แล้วฮอลิเดย์ทิ่มลงมาแล้วมีการแขนช่วยนิดหน่อยแล้วกำลังจะถึงจะกระตุกล่มภายในสามวิตรงนี้ฮอลิเดย์เล็งมาแล้วเป็นบ้านตรงนี้ครับแล้วฮอลิเดย์กางร่มออกมาแล้วร่มของเขาเป็นสีม่วงฮะ
โอ้โหเป็นโลกแอง
ลาย Angry Bird
กี้เบิร์ดฮะรวมรวมหมูรวมหมู
แล้วอ๋อตัดมาตรงนี้ครับ
หมีภูฮะ
หมีภูพร้อมนอนนะตรงนี้
หมีหมอนผมนอนแน่ฮะหมีภูบอก
แล้วได้ปืนมาสำหรับหมีภูแล้วกำลังฟาร์มอยู่ในบ้านไม้ตรงนี้เข้ามาเจอโต๊ะนิดนึงเกี่ยวอะไรเกมเนี่ย
เออแล้วพ่อไม่เกี่ยวอะไรเกมไปเนี่ย
ครับผมแล้ววิ่งข้ามถนนมาซึ่งถนนเป็นถนนเลนรถสองคันวิ่งสวนกันได้ตรงนี้หมีภูจุกดูอีกทีนึง
เอาแล้วมีแก๊ปโฟ
เหมือนจะเห็นเพื่อนแล้วสเปรย์เรียกไปตรงนี้ครับหมีภู
สวัสดีเพื่อนอยู่นี่แล้วยังไงครับแล้วแก๊ปโฟครับมิงสวนกลับมาเหมือนกันแต่หมีภูครับพยายามจะออกข้างและออกข้างมาเป็นพุงย้อยๆเลยครับตอนนี้แล้วมิดล็อก
อ้าวแล้วพันแปดสิบ พี ครับไปยิงทางด้านร็อกออกไปครับ
พี ซี ก็เหมือนกันครับยิง ยี่สิบสี่ ที อาร์ ไปและ เอ็น วี เดอะกอดครับโดนเก็บไป หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น double kill ของ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับพี่หนึ่ง
แล้วตรงนี้หมีภูมิก็ยิงไปเรื่อยจริงครับเพื่อนกันยิงขู่กันไปนี่ฮะจูกล้อหลอกกันอยู่หมีภูยังไงตรงนี้
หมดหมดหมด
หมายถึงว่าเลือดหมด
ไม่ครับกระสุนกับชีวิตเดี๋ยวจะหมดแล้วหมีภู
อ้าวแล้วเพื่อนเขา
จุกจุก หลบ
ยังได้อยู่ตรงนี้ แล้วเจอกัน
สวนไปเรียบร้อย
หายไปครับตรงนี้แล้วเหมือนโกรธแค้นแค้นกันมายิงกล่องซ้ำไปด้วย
เอาพี่ <laughs> โอ้
เปิดไฟเขียวให้เลยแล้วเอาแล้วแลบบิดครับถูกน็อกดาวน์ไปครับจากเอ็นก็อตครับ
ใช่ครับแม่เป็นการวอร์มที่บอกเลยว่าผมบอกว่ามีทีมแตกกันตรงนี้แหละนะ
น้องเต๋าครับออกไปฮะแล้วตรงนี้ เอฟ วัน วิ่งสับซ้ายสับขวาขาขวาขึ้นนำขาซ้ายเดินตามมาตรงนี้และข้างหน้ามีจูแอคอยู่แล้วโบเคนไปยิงเก็บทางด้านสตาร์กจากสคริปไปตรงนี้แล้วจูแอคอยู่ข้างในบ้านตรงนี้ เอฟ วัน สับปืนมาแล้วตรงนี้กำเนตปาเข้าไปในบ้านแต่จูแอค rotate ตัวออกไปด้านหลังแล้วเหมือนจูแอคจะได้ยินเสียง nade มาแล้วจูแอคนอนนั่งเนียนอยู่ครับแล้วตรงนี้อ้าวไม่เข้าบ้านหลังนั้นสำหรับ เอฟ วัน ครับ
เอฟวันรู้แล้วครับเลย peek ออกมาทางด้านขวาครับเพื่อที่จะหามุมเล่นครับแต่จุกแอคครับสังเกตเห็นแล้วพีไฟไปจังหวะนี้กะยิงทะลุแต่ว่าไม้มันแข็งเหลือเกิน
ก็ยังไม่ทะลุสคริปต์ตัวไกลๆอยู่นะครับหนึ่งคนตรงนี้ฮะยังนอนเนียนอยู่แล้วตรงนี้ เอฟ วัน บอกอ่ะไม่ยิงก็ได้เข้ามานั่งพักในบ้านก่อน
ต้องมาดูครับ ว่าปิ่นโต เอฟ วัน เนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับ
ตอนนี้ เอฟ วัน ครับแบตน่าจะหมดฮะแล้วมาน่าจะชาร์จมือถือกันก่อนครับตรงนี้มาอยู่ใกล้ปลั๊กไฟครับผมแต่ลืมหยิบมือถือขึ้นมาฮะตรงนี้
ชาร์จไม่ได้ครับลืมเอาหัวต่อมาฮะมันเป็นปลั๊กประเทศอื่น
ถูก ถูกต้องครับ
อ่า
ตรงนี้ใกล้ๆกันในเอ็กซเรย์เราเห็นทางด้านจูกแอคและหนูแชมป์กันด้วยนะฮะ
และเรียบร้อยครับนัทจูเนียร์ครับไปเก็บเจ้าปื้มไปได้ครับโอ้โห
และตรงนี้เป็นทางด้านของไอช็อตสองคนนะครับอยู่ใกล้ๆกันและเอ็กซี่ไปยิงทางด้านปีเตอร์ออกไปครับตรงนี้เหลืออีกห้าสิบเอ็ดผู้เล่นเท่านั้นครับ
แหมถ้าเป็นปีเตอร์จากอัลฟาเรสนี่เรียบร้อยนะฮะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ฮะยิงกันเองนะฮะสำหรับเอ็กซี่กับปีเตอร์
ครับผมและตรงนี้ฮิโรชิฮะ ยังไง
วันนี้ผมอาจจะพากไม่เป็นกลางอะนะฮะเพราะผมเชียร์เอ็กซี่ฮะหมดใจครับผม
เฮ้ย ไม่ได้สิเราต้องเป็นกลาง
อ่า ผมไม่กลางอะดิผมนั่งขวาคุณนั่งซ้ายเลย
กูก็เหยียบมานั่งกลางเหยียบมาเหยียบมา
<laughs> โอเคอะไรครับเนี่ยนะครับตัดภาพมาที่ฮิโรชิครับ
อ้าวแล้วตรงนี้ทางด้านมาร์ค
มาร์ควัน
มาร์ควัน
อ่ามาร์ควัน พีเอฟวันมาร์ควัน
หรือเขาจะให้เราอ่านว่ามาเควัน
มาร์ควันแหละคุณผมว่า
แล้วข้างหน้า
ไม่น่าใช่มาเควันแหละ
มีทางด้าน เอ็นก็อตจาก เอ็น วี อยู่ตรงนี้มาร์คบอกอยากใส่เดี่ยวจริงๆวิ่งมาแล้วต่อยแล้วตรงนี้มาร์คบอก
อืม เขา training แบบไซตามะไงแบบลุกนั่งลุกนั่งวิ่งร้อยโล
อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะคอนเทนต์จัดเลยนะถ้าลุกขึ้นมาแล้วทางนั้น
ซิทอัพ
เอ็น วี
เอ็นวี
เบอร์สามแปดเนี่ย
ซัดมาเนี่ย
ซัดมาเนี่ย
แล้วดูครับคานมาด้วยกันครับ
แล้ว เอ็นก็อตอ้าวแล้วตรงนี้ครับ
คองเคอร์เอสล่าครับโดนซันนีโอเก็บไปซูนิโอเก็บไปครับแหมซันนีโอ
เออผมก็จะอ่านซันนิโอตอนแรกนะครับ และตรงนี้ครับมิกโดนเก็บไปจาก
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยเอ็นกอตครับกระแทกเข้ามาจังหวะนี้เอ็นวีเอ็นกอตโดนแต่ว่าสวนกลับมาไม่ทันครับสำหรับมาร์ควัน
คอนเทนต์แหละบอกเลย
เคอร์นูครับไปเก็บนะจูเนียร์ออกเกมไปได้ครับเคอร์นูมาแรงจัดจัด
กิกซี่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับทางด้านควอด
คิกซี่
แล้วเดดโซนโดน My Name is ฮะ
กิกซี่กับคอร์สครับกำลังเล่นหนังอินเดียกันอยู่ครับถึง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเปรย์ไป
ถึงถึง ไปทำไม ทักทายกันบ่อยนะโซนนี้
ใช่ฮะ
พีไฟมาได้สวยครับ
แล้วไดเข้ามาจะชิดแต่เขาก็จูกล้อหลอกออกไปทางด้านขวาแล้วตรงนี้เหมือนจะเห็นหัว
กีกี้กีกี้ เจอไหมโอ้เห็นหัวเห็นหัว
กิกซี่ออกมาสเปรย์รับเขาอยู่ข้างนอกฮะตรงนี้แล้วไม่หลอหลอกกันแล้วเจอตรงนี้ปาดไปไม่มี damage เกิดขึ้นแล้วออกมาแล้วติด
แล้วกลายเป็นกีกี้ครับโอ้โหโดนทางฝั่งของหมอซัดไปแล้วจังหวะนี้ครับเนฟรอครับโดนในส่วนของหมีภูครับซัดลงไปนอนกองกับพื้นครับ
reload หรือเปล่า และหมีภูน่าจะเก็บศพต่อตรงนี้หนูแชมป์ครับมันนอนตรงนี้คนเดียวไกลๆ น่าจะได้ยินเสียงหมีภูหรือเปล่า จากไกลๆ
อียออยู่ไหนครับหมีภูมาแล้ว
ตัดมาตรงนี้เป็นทางด้านมิดครับ อ่าทางด้านแม็กกอดฮะ เอ็ม โฟร์ แล้วทางด้านคาร์ลอสไปเก็บทางด้าน อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ออกเกมไปครับตรงนี้
เรียบร้อยฮะคาร์ลอสฮะ
สี่สิบสองผู้เล่นครับที่เหลือกันอยู่ตอนนี้ครับ
สมกับเป็นผู้เล่นของทีมชาติบราซิลจริงนะคาร์ลอส
นั่นมันโรเบโตคาร์ลอสเป็นคนละ
ก็คาร์ลอสไหม
เขาเขียน C A R L O S คนนั้นน่ะ
อ่ะอันนี้ R O R O Z
อ่า
อ่ะแล้วอ่านคาร์ลอสไหม
คาร์ลอส
คาร์ลอส
อ่า
อ่ามาเป็นญี่ปุ่นเลย
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยโซเดสเตเฮ้ย เดี๋ยวจังหวะนี้ฮะ
My name is แล้วตรงนี้ข้างล่างมันเห็นกันได้นะครับเขาพยายามใช้เหลี่ยมหลบกันอยู่แล้วตรงนี้หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นบ้านเอาจูกล้อหลอกกัน My name is บอกอ่ะมาทางไหนผมตามทางนั้นอ่ะแล้วตรงนี้
เช็คเช็คแล้วก็ โล แล้วบ้านหลังนี้มีรูแล้วปาดมาเจอหรือเปล่าเห็นหัวกันแวบๆเห็นหัวแวบๆจะซัดรูมาแล้วพีกออกมาจังหวะนี้สวนกลับไปครับ My name is My name is ยิงไม่โดนครับ
เรียบร้อยครับ หนังอินเดียอืมแล้วได้ยินเสียงไกลๆยิงมาฮะ
ยิงหมดแม็กแต่ว่าไม่โดนนะ กลายเป็นโทรนครับที่ได้เปรียบไปฮะแล้วซัดกลับมาวอร์มวอร์มวอร์ม
วอร์มแหละ วอร์มแหละ แมตช์นี้วอร์มแหละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าไปไปพูดถึงเขาเนี่ยเกมหน้าเนี่ยมาแล้ว
เครื่องยังไม่ติดไง
อ่า ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
อืมตันไม่ติดอ่ะ
ทำไมไม่ใช่
<laughs> เรารับมาเหรอเนี่ย
อ่า
เราร้อนเหรอ ส่วนตัวเหรอ
เข้าเข้าได้นะ
ส่วนตัวเหรอ
เข้าได้นะครับนะช่วงนี้
เข้าที่เรา
เข้าเข้าเข้าที่ขับจีก็ได้เออเข้าที่เทนเซ็นก็ได้หรือเข้าที่เราก็ได้เออ
<laughs> ครับผม ไปเข้าตรงนู้นอย่าเข้าที่เรา อย่าเข้าที่เราถ้าจะเข้า
เข้าที่เราเราพูดให้ไม่ได้ครับต้องเข้าที่เทนเซ็นนะ
ครับผม ครับผม
มาเยอะๆนะครับอย่างล่าสุดก็มีอะไรนะเอ่อยามาฮ่านะ
อืมเป็น skin มอเตอร์ไซค์นะฮะ
อ่าผู้สนับสนุนใจดีเออ
ก็อย่าลืมไปกันได้
สวยนะผมไปดูมาสวยนะ
ออกมาถึง skin สวย
ไปดูที่โชว์รูมเขาอะ
อ๋อคันจริง
อ่าคันจริงสวยสวย
ผมก็นึกว่าเล่นเวสาวที่ซ้อนท้ายน่ะสวยนะ
อืมแล้วดูครับจังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยแล้วตรงนั้นอะไรกันฮะนั่นน่ะประชุมเพลิงอะไรกันตรงไปน่านฮะ
แอดมินครับผมขอภาพตรงไปหน้าหน่อยได้ไหมฮะ อยากได้ภาพตรงไปหน้าจังเลยฮะ
ขอโดนตัวที่ แปดพัน ของเรามาหน่อยฮะ
ครับผมแล้วตอนนี้ฮะ
จากภาพตรงไปน่านฮะ
คลิปโซครับซีวัตครับ
ไม่ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วตรงนี้ฮะเขาเหมือนอ่ะประชุมอะไรกันอยู่หรือเปล่าฮะตรงนี้
นั่งพูดกันอยู่ฮะกำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำไงต่อสำหรับเบอร์หกสิบเอ็ดกับเบอร์สามสิบเก้าครับ ไม่มีเบอร์ตองในห้องนี้นะ
โอ้เบอร์ตองคุณชอบ
อ้าวผมอีกแล้ว
พี่ดิวก็ชอบอุ้ยแล้วตรงนี้เจอกันแล้ว
และจังหวะนี้ปาดมาครับโอกิริวครับโอ้สวยงามครับวิชเชอร์ครับลงไปกองเลยฮะ
มูลวิเชอร์แกใส่ชุดแลด้วยนะเป็นชุดเดียวกับที่น้องเอิญ ลิงชอบใส่ด้วยชุดเพชรชุดนี้
ครับผมชุดเพชรฮะ
นะฮะ อยากถามเอิญเหมือนกันว่า
ครับ
ใส่แล้วมันเห็นง่ายขึ้นเหรอ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
น่าจะแบบความมั่นใจของเขานะวิบวับวิบวับ
อ๋อ เขาชอบอย่างนี้
อืมนะฮะ
วิ่งข้ามเขามานี่เห็นเลยนะ
โอ้เมื่อวาน stream ได้แบบว่าสุดจัดเลยฮะ
เหรอ
นานๆที stream ที stream ทีนี่แบบเหมือนแบบบ้าพลัง
อืม
นะฮะ แล้วจังหวะนี้ตัดมาเอ็กซี่
เห็นมีตบหัวสโตนโชว์ด้วยนี่ ใน stream อ่ะแล้วตัดมาตรงนี้เป็นแม็กกอดไปยิงทางด้านแอโร่ออกไปครับ
แล้ว แอโร่ครับ น่าเสียดายครับรอบนี้ไม่มาเลยฮะ น่าจะติด
มามา
ติดสังกัด ดี ซี Universe แหละ อืม
เอาละอ่ะดีซีอ๋อ
อ่าแอโร่แอโร่
อ๋อชุดเขียว
ชุดเขียว เอ็กซี่ครับ
ซ้อมธนูกับหน้าไม้อยู่
น้องโบ๊ทฮะ
อะไรของเราวะเนี่ยวันนี้
เราไปเรื่อยฮะอันนี้มันเป็นโซโล่ไงเป็นโซโล่มันเป็น
บูทแคมป์ อ๋อ
warm up เราก็ warm แบบ
ครับผม warm ไปเรื่อยๆ
ความไหลลื่นนะฮะ
warm ไปเรื่อย
นะฮะก็จะเกลียดกันตรงนี้แหละ
ๆเฮ้ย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 กระเป๋านี่เขาไม่ให้มาจากทางด้านของ
คนดู
อาร์ พี Royal Pass ซีซั่นสิบสามเปล่า
อ่าใช่ฮะ
สวยงามนะครับบอกบอกเลยแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วนะสำหรับ
อาจจะใช่ฮะ
Royal Pass ซีซั่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็
ครับผม น้องโบ๊ทโสดนะจีบได้นะ
เหมือนคุณต้องการอะไรอ่ะช่วงเนี้ย
เฮ้ยน้องน้องชายผมน้องชายผมเด็กดีครับคนนี้
อ๋อ ครับ ครับผม
นะฮะแต่ไม่คุยจะดีกว่า
อืม
นะฮะ
รู้จักคุณไม่น่าดีได้
อืม
ตัดมาตรงนี้ครับสามล้อ
อ่ะแสดงว่าคุณก็ไม่ดีเลย โอเคกู กูบี
กูปีกูปี
กูปีเออโอเคกูปีแหมถ้าโอเคไก่ปูนี่คุณออมดีเลยนะฮะ
โอเคกูปี อืม และขึ้นมาตรงนี้ครับกับสามล้อ
ทรมานจริงๆฮะและนี่ฮะคอสเพย์เป็นย่าฮะสำหรับโอเคกูปี
มี airdrop อยู่ข้างล่างแกน่าจะไปเก็บ airdrop มาฮะตรงนี้แล้วมาดักบนเขาสะพานตรงนี้ครับ
แล้วโอ้โหคิริสูตรมันเท่เหลือเกินฮะแล้วตัดมาฮะ
แล้วตัดมาตรงนี้ฮะ
อาชิฮะ อาชิครับ แต่โซนนี้ เราก็ไม่ค่อยอยากพากเท่าไหร่อะไม่มีผู้หญิง อืม
ไปไปกลับบ้าน
ครับ
หมายถึงคุณอะกลับไปเดี๋ยวผมพากให้
อาชีพมาก เอา
ผมรักในงาน
อะไรที่ดีนี่คุณเอาหมด
ฟัง
คุณนี่คนเพชรบุรีชัด
เจาะเลือดออกมานี่บอกเลยสีเหลืองออกมาเป็นตาโลโก้
ๆสีเหลืองออกมา
PUBG Mobile เลย
อืมผมนี่มาเลื่อนมานี่เป็นเทนเซ็นเลย
เฮ้ยฟ้ามาเลยเหรอ
ไหลมา อืม
ตรวจบ้างนะเราอะ สมองสมองเราอะตรวจบ้างนะ
<laughs> แล้วพีซี่ครับ ด็อกซีวัตไปครับ
ครับผม
ยังไงครับนี่อาชีครับกำลังส่องๆดูอยู่ไกลๆใกล้ๆไม่มีใครนะแต่ไกลมีหมีภูล็อกอยู่ครับ ต้องมาดูครับว่ายังไงครับ
เราลองพากแบบเกาหลีเขาพากกันบ้างไหมที่แบบทุกจังหวะคือจังหวะมันหมด
โอ้โหผมว่าผมตายแล้วออโต้ครับโดนเนตเก็บไปจากฮอรีเดย์
แล้วภาพตัดมาตอนนี้ครับอาชีครับถือปืนอยู่ในมือแล้วอาชีก้มลงนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วตัดกลับมาตรงนี้เป็นอาร์เมอร์นั่งวิ่งเล่นอยู่ในบ้านในขณะที่ควอดก็ได้น่าจะได้ยินเสียงครับตรงนี้
ขวดล็อกอยู่ครับและขวดหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังหันทุกทุกทางครับขวด
แล้วควอดเหมือนจะได้ยินตรงนี้ในขณะเดียวกันเบบี้เก็บทางด้าน เอส ดับเบิลยู ออกไปครับตรงนี้แล้วควอดเล็งเป้าเข้ากำแพงฮะตรงนั้นไม่มีใครโผล่มาแน่แต่ควอดยัง ยืนยันที่จะเล็งอยู่ครับตรงนี้
พอขอใช้ในมุมของ third view ครับเพื่อในการมองเห็นและเห็นอาร์เมอร์เห็นหัวแวบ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 มายังไงอาร์เมอร์โดดออกมาและควอดเห็นแล้วครับ
และ เอาแล้วอาร์เมอร์ตรงนี้ไม่รู้ว่าควอตจะอยู่ในบ้านครับแล้วอาร์เมอร์จะเข้ามาในบ้านของควอตไหมตรงนี้ควอตยังดูอาร์เมอร์อยู่แล้วอาร์เมอร์วิ่งออกด้านหลังไปอาร์เมอร์วิ่งออกไปทางด้านซ้ายแล้วอาร์มนี้อาร์เมอร์นอนลงควอตได้แต่นั่งดูอาร์เมอร์แล้วควอตใช้ความเป็น third ดูอาร์เมอร์แล้วยังไม่เห็นอาร์เมอร์ที่วิ่งเข้าบ้านไปอาร์เมอร์ก็วิ่งเข้าบ้านไปในขณะที่ควอตก็ยังดูอยู่ควอตพยายามเล็งดูอยู่อาร์เมอร์อาร์เมอร์ก็ยังโดดอยู่
<laughs> ทีซีสครับตัดมาครับบีคอปครับ
เข้า เข้าเรียนสไตล์ครับผม
คอเรียนสไตล์นะฮะโอโตเก
안녕하세요อ่ะ
안녕하세요 하네스입니다 하네스입니 다ไอそうですねเอ๊ะ
อืม เออ
นั่นมันญี่ปุ่นดีกว่า <laughs> ทีซีครับมาที่
นั่นมันญี่ปุ่นแล้วฮะ
airdrop ตรงนี้ครับแต่ว่ามีโอเคกูปีครับเก็บไปก่อนครับเห็นเสื้อผ้าที่ถอดกองไว้ครับทีซิสเลือกที่จะวิ่งหนีไปเลยครับแม่หัวนี่สวยจริงๆครับทีซิส หมวกนี่แบบคอสเพลย์นะแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบเนียนๆนะกับยืนต้นหญ้าแล้ว
ถ้าเดี๋ยวผมเคยถาม pro player หลายคนนะที่เขาแต่งชุดสีสันอะไรพวกนี้นี่เออเขาบอกว่า
ครับผม
อาจะได้เห็นง่ายๆเดี๋ยวจะได้ยิงสวนกลับมาให้ฮะ
ใช่ฮะแล้วบอกเลยว่ารักใครชอบใครเชียร์ใครนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับบอกเราได้นะฮะหรือว่าจะว่าอะไรพี่หนึ่งก็พิมพ์มาเลยนะฮะ
อืมชมเถอะ
อืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนิดนึงนะ
ใช่ครับผมตรงนี้
เพราะเพื่อนๆคุณนี่แข่งกันอยู่แล้วนี่ครับ พี ซี ครับไปเก็บลายเส้น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ไปครับ
Full เอช ดี แหละ
Full เอช ดี แหละ นะครับบาร์บี้ครับจาก Futurista Gaming ครับ
บาร์บี้ตรงนี้นอนอยู่ในพงหญ้าแล้วบาร์บี้พยายามวิวซ้ายวิวขวาในขณะที่ฮอลิเดย์วิ่งอยู่ไกลๆตรงนี้แล้วตรงนี้บาร์บี้
I'm a Barbie boy in a พับจี
กำลัง
world ใช่ไหม
อืมอ่าแล้วตรงนี้ครับแม็กกอดแกนั่งอยู่ในรถแล้ววงกำลังจะประกบแกในสาม
เพลงใหม่ด้วยนะ
สอง หนึ่งแล้วตรงนี้แกสตาร์ทรถออกมา
แล้วสตาร์ทรถออกมาครับ
ขับรถเร่งด้วยความเร็ว ยี่สิบ แล้วเร่งขึ้นมาถึง สามสิบ แล้วตอนนี้เป็น สี่สิบ ตอนนี้เป็น ห้าสิบ แล้วหินด้านหน้าแก drift ออกขวามาตรงนี้ฮะแล้วเจอหินอีกอันนึงพยายาม drift หลบขวามาแล้วเข้ามาบนถนนตรงนี้เป็นถนนเลนเดียวแต่ไม่ขึ้นถนนนะแล้วขึ้นไปบนเขาตรงนี้ขับตามลายเขามาแล้วกำลังจะลงเขามาตรงนี้เหมือนจะชนต้นไม้แต่ยังหักหลบซ้ายออกมาได้แล้วข้างหน้ามีทางด้านของอ่าที่กำบังอยู่แต่แกไม่เลือกจะเล่นครับแล้วมาตรงนี้ถ้าตกน้ำนี่คอนเทนต์นะฮะเราจะชนต้นไม้หรือเปล่าตัดมา
โอ้ โห และโดนซัดมาครับลีฟเซคอนครับโดน ดี เอส ซี ซัดไปแล้วโทนครับเก็บโบเคนออกไปแล้วแม็กกอตครับมาจอดตรงนี้ครับแต่ข้างหน้าเขามีคาร์ลอนสโลอยู่
อ่ะแล้วตรงนี้แม็กกอดอยู่ใกล้คาร์ลอสแม็กกอดใช้ความเป็น third view อีกหรือเปล่าฮะตรงนี้ยังไม่ใช้ฮะตรงนี้แล้วแม็กกอดวิ่งมาแล้วกลับเข้ามาที่ buggy แล้วขึ้น buggy แม็กกอดสตาร์ท buggy แล้วกำลังจะ boost ขึ้นไปในขณะเดียวกันมีคนอยู่ในบ้านซ้ายมือแต่แม็กกอดไม่รู้แล้วขับผ่านไปเลย
อ๋อ ไม่ใช่คาร์ลอสครับ คาลิปโซครับเมื่อกี้ฮะ
อ้าว
แม็กกอตครับเลี้ยวออกขวามามีหินตรงนี้หลบหลบนิดนึง แล้วพยายามตัดเข้า main lane แล้วขึ้นภูเขามาจังหวะนี้แม็กกอตและโทรนครับโดนพีซี่เก็บออกเกมไปด้วย เอ็ม สี่หนึ่งหก
แล้วแม็กกอดยังเข้าขับรถต่อไปผ่านทุ่งหญ้าสูงสามสิบเซนมาตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นพุ่มหญ้าเตี้ยครับแล้วข้างหน้ามี airdrop แล้วเขาชนตรงนี้ฮะชนกับกำแพงบ้านแล้วโดดเข้ามาบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วตรงนี้ครับเป็นทางด้านจับโดนขนมเก็บไปฮะ
ใช่ครับและจีซิสครับมาแวะชายหาดตรงนี้ครับวิวสวยเหลือเกินครับและหัวนี่มาเป็นดอกเลยครับจีซิส
ครับผมแล้วเหมือนแกกำลังจะเล่นไตกีฬาฮะแล้วว่ายจำซ้ายขวาครับ stroke ที่หนึ่งครับตรงนี้แล้วเร่งความเร็วในการ stroke ขึ้นมาว่ายท่ากบแล้วพยายามดึงอยู่แล้วตัดมาตรงนี้เป็น บี ที แซด สปีริตสเปรย์หลังใส่อาชีไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอาชิรอดไหมไม่รอดครับโอ้โห
เป็น damage สุดท้ายที่แกกำลังจะหันกลับมาแล้วทางด้านอ่า
จุกแอคครับไปเก็บ headshot ได้จากคาลิปโซครับโอ้โห สปิริตครับ
เหลือยี่สิบแปด
เมื่อกี้ครับ
ผู้เล่นนะตอนนี้แล้วตรงนี้สปีริตอ่ะแล้วฮอลิเดย์ไปยิงทางด้าน
คุณ
เอฟ วัน ออกเกม พี พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับไปยิงทางด้าน พี ซี ออกไปอ่ะแล้วแม็กกอดยิงทางด้านกูปีไปตรงนี้แล้วตัดกลับมาที่ซันนี่กอดอยู่นอกวงแล้วตรงนี้ข้างหน้ามีระเบิดแล้วเก็บระเบิดมาสักนิดนึงฮอลิเดย์อยู่ไกลๆตรงนี้น่าจะเป็นคนที่สเปรย์ไป
แล้วเมื่อกี้ซันนี่กอตครับสเปย์ฮอลิเดย์เลือดเหลือครึ่งเดียวครับโอ้โหแล้วเก็บของครับแล้วของแบบแน่นจัดๆครับสำหรับซันนี่กอตและคาร์ลอสครับปั่นสายโค้งเข้าหัวคอสไปจังหวะนี้
อ่าแล้วตรงนี้ครับเป็นทางด้านซันนี่กอสอยู่กับฮอลิเดย์แล้วหลบมาตรงหลังตรงนี้ฮะตั้งหลังรถแล้ว drive เข้าไปกำลังมีหินในขณะเดียวกันฮอลิเดย์น่าจะขึ้น buggy แล้วออกไปเลยครับตรงนี้ไม่เล้าหรือฮะซันนี่กอสแกอยู่ขอบวงแล้วเช็คซ้ายเช็คขวาข้างหน้าไกลๆมีหนูแชมป์แล้วตรงนี้บาร์บี้ไปเก็บทางด้านเอซี่ครับด้วยยูซี่ฮะ
เอา เอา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 บาร์บี้เก็บเอ็กซี่ด้วยยูซี่ นะครับผม
อ่าแล้วตรงนี้ครับบาร์บี้ฮะ
ผมว่าเราน่ารำคาญมากเลยนะ
มาครับ
<laughs> แล้วบาร์บี้ฮะ ของมาค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ bandage ที่สิบหกชิ้นครับพี่หนึ่ง
โอ้โหบอกเลยว่าแกจะลำฮะตรงนี้
ลำมวยจีนฮะแล้วเข้ามาใน play zone ก่อนแล้วอาร์เมอร์ครับโดนในส่วนของเฟียสทอยครับจากเอ็นวีครับเก็บออกเกมไปเหลือผู้เล่นยี่สิบสองคนครับพี่หนึ่ง
ครับผมและด้านขวามีหนูแชมป์อยู่ตรงนี้บาร์บี้สับซ้ายสับขวามือโยกแล้วข้างหน้ามีอีกหนึ่งคนตรงนี้ครับสามคนสี่คนฮะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้กำลังจะเข้าวงมาทั้งหมดครับแล้วโดนรับจากหนูแชม้ป์นี่แหละบอกแล้วครับแล้วตรงนี้ครับโซโลทอปวิ่งมาแล้วมี
แล้วโอ ย
nade มาตรงนี้แล้วเอ็นกอตสเปซใส่โซโลทอปยังไงและเรียบร้อยครับเป็นทางด้านเอ็นกอตครับเก็บทางด้านโซโลทอปออกไปแกมาดักรอนานแล้วแล้วเห็นรถที่มาจอดด้วยตรงนี้
เป็นเอ็นก็อดครับ
แต่ต้อง first aid พันมาก่อนครับตอนนี้แล้วเลือดกำลังจะเด้งขึ้นมาแล้ววิ่งมาเก็บครับตรงนี้อ่าในขณะเดียวกันตรงนี้ครับ อี เอส ซี นอนอยู่ในบ้านกำลังจะมีคนมาชาร์จเขา
ใช่ฮะ ได้ยินเสียงหมายเลขห้าสิบเก้าเปิดประตูเข้ามาครับเมื่อสักครู่ครับ อี เอส ซี ครับมาเป็นไลเส้นครับใครเอ่ยใครเอ่ยจากไลเส้นครับ ซูเนโอะครับซูเนโอะปาดมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้ อี เอส ซี เขารออยู่แล้วครับ
แล้วเป็น เอ เค ปาดเข้าหัวแล้วตรงนี้เฟียสบอยครับวิ่งเข้าวงมาโดนรอรับอยู่ออกไปเลยครับ
โอกิริวครับซัดเฟสบอยออกเกมไปครับเหลือสิบแปดคนครับแล้วเหมือนโอกิริวครับจะเห็นจุกแอคไกลๆหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะแต่มันไม่มีคนอะหุ่นเหรอ
หุ่นในบ้านหรือเปล่า หุ่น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 
อืมซัดไปหนึ่งแม็กฮะ
ตอนนี้เหลือสิบแปดผู้เล่นฮะ
ก็ยังยืนอยู่ นะครับ
ในวงเฟสที่สี่ของเราตอน
เฮ้ยหรือว่าเป็นไอ้นี่นะกล่องของ The Fool
เอออาจจะใช่
ที่มันเป็นไอ้นั่นนะนะหัวขึ้นมาแล้วนี่ครับสตีสเตฟสามโจสามฮะของพี่หนึ่งฮะออกเกมไปเรียบร้อยครับ
อะ
หนูแชมป์ครับเอ้าเล่นอย่างเข้มโดนเพโซนครับ
โดนเพลโซนไปครับเมื่อกี้น่าจะไม่ทันละ อี เอส ซี ครับตรงนี้ไป อุ้ยแล้วอ้าว
เอ้า
อ้าวซันนี่กอสครับวิ่งมาตรงนี้ แล้ว เอ็ม ซี พี ครับไปเก็บทางด้านโอคิริวครับ
โอกิริวครับและอี เอส ซี ครับเก็บโรสจากไลเส้นออกเกมไปเช่นกันเหลือสิบสามคนครับสันนี่ก็กำลังวิ่งเข้าไปครับใกล้จะปะทะกับหมายเลขห้าสิบสอง
เวลาห้าสิบสองแกน่าจะนอนรอดูอยู่นะครับแล้วตรงนี้กำลังจะต้องเข้า play zone กันทั้งคู่ต้องดูว่าจะทำยังไงในขณะเดียวกันฮอลิเดย์อยู่ทางด้านบนเขาอาจจะเห็นตรงนี้ซันนี่กอตแล้วซันนี่กอตวิ่งมาแล้วข้างหน้าเห็นแล้วแล้วสเปรย์เรียบร้อย
ครับ แล้วเห็นสปิริตแล้วซอสไปโอ้คมจริงๆครับเป็นโตซันนี่กอตครับ
สปิริตออกไปตรงนี้แล้วมีหนึ่งคิวแล้วตรงนี้เป็นจุกแอคครับจอดรถที่ไหนไม่จอดมาจอดในบ้านมีมอไซค์หนึ่งคันตรงนี้ฮะแล้วยังไม่ได้ขึ้นมอไซค์ไป
พอมี เอ็ม ซี พี ครับรอล็อกอยู่ครับแล้วเขาเห็นแล้วครับ เอ็ม ซี พี
โหแล้วตรงนี้วงมันเจ็บแล้วนะครับจุกแอคบอกไม่เป็นไรผมเอาโอ้โอ้ยแล้วโดนยิง
โอ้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 
มาจาก
มาจาก เอ็ม ซี พี นั่นเองครับ เอ็ม ซี พี ครับรอเลยครับ
แล้วไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้แกรู้แล้วแล้ว
รอล็อก
เอ็ม ซี พี บอกงั้นเดี๋ยวผมอ้อมรอแป๊บหนึ่งนะฮะเข้าวงก่อน
เอ็มซีพี เข้าวงไปพร้อมกับล็อกไปด้วยครับจังหวะนี้หัวโยกกันเลยทีเดียวเชียว แต่จุกแอคครับเกาะหนึ่งหมวกสองที่ใกล้จะแตกครับถ้ามี first aid แค่อันเดียวครับต้องรอให้มันลดแบบสุดๆแล้วค่อยกดใช้ครับ
ถูกต้องครับแล้ว play zone ผมว่าน่าจะอย่างไกลแกเลยฮะตรงนี้ฮะ
อ่าไปแล้วครับจุกแอคครับ first aid อันสุดท้ายครับ
และ แล้วตรงนี้ครับน่าจะต้องเคลื่อนตัวโดยมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่แล้ว อี เอส ซี แกเข้ามาตรงนี้เช็คขอบก่อนข้างบนมีฮอลิเดย์ครับ
ได้ยินเสียงยิงมา อี เอส ซี เลือกที่จะหลบมุมตรงนั้นไว้ครับและเช็คด้านหลังมีเอ็นก็อดเอ็นก็อด
เฮ้ย
อี เอส ซี เห็นหรือเปล่า อี เอส ซี สูงเข้าไปแล้วโอ้โหคมจัดจัด อี เอส ซี
แค่ชุดเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ อี เอส ซี ตรงนี้แล้วไม่ไปเก็บของด้วยเพราะมันอยู่นอก play zone ก็วิ่งเข้ามาแคมป์ที่บ้านหลังนี้ก่อนซึ่งอยู่ในวงและ
ใช่ครับ
play zone กำลังจะอัปเดตมาในไม่ช้าต้องดูนะครับว่า play zone ต่อไปจะดีดจาก อี เอส ซี ไปและดีดจริงๆด้วยฮะไม่น่าพูดเลย
บอกเลยว่าปิ่นโตชุดนี้ครับน่าจับตามองจริงๆครับ
ครับผมว่ามีกับข้าวอะไรอยู่ในนั้นบ้างสำหรับชุดนี้ฮะ
เขา ใช่ครับ ไม่ว่าจะต้องคิดกันต่อแล้วว่าจะให้หลวงพี่ดีไหมนะครับพ่อแม่ฝากมานะฮะ
ครับผม
จังหวะนี้ฮะจุก X ตัดมาที่ฮอลิเดย์กับบักกี้สีขาวครับฮอลิเดย์มีแค่เกาะหนึ่งครับและด้านล่างเป็น อี เอส ซี ครับฮอลิเดย์ฮะ รถอยู่ดีๆไม่ว่าดีฮะ
อู้แล้วรถควันขึ้นนะตรงนี้ครับผม
ฮอลิเดย์ครับ
โอ้แล้วโดนสเปรย์น่าจะแตกนะครับตรงนี้ถ้ารถอย่างนี้นะฮะ
แต่เลือกที่จะขึ้นเนินนี้มาครับแล้วก็จะเล่นบนเนินแต่เลือกที่จะเหินลงมาตรงนี้มีแม็กกอสอยู่ข้างใน
แล้วคาร์ลอสไปเก็บทางด้าน
ฮอลิเดย์ครับมาที่บ้านแล้วแม็กก็ทักทายมาอย่างนี้เอ้า
ไม่น่าใช่แม็กกอดที่ทักทายมาฮะเพราะว่ายังไม่เห็นเขายืนขึ้นมาครับแล้วตรงนี้ กลับไปตรงเอซี่
เอ็มซี พี ครับน็อกคาร์ลอสไปได้ครับพี่หนึ่ง
ถ้าขับมาชนปุ๊บรถระเบิดนี่คอนเทนต์นะ
แล้วกำเนิดมาจาก เอ็กซิส ครับยังไงแล้วเปลี่ยนครับไม่เน็ตแล้วไม่เน็ตแล้ว
เปลี่ยนปืนครับเปลี่ยนปืนนิดนึง
วิ่งมาแล้วนี่ แล้วมันมีทางขึ้นทางเดียวมันมีทางขึ้นทางเดียว
เฮ้ยเฮ้ยโดนแจมมา
เอาแล้วโดนอีเอส ซี ครับ ของจริง ให้ตายเถอะ ตัดภาพมาครับตอนนี้ปิ่นโตเกมมิ่งเหลือซันนี่ก็กับ อี เอส ซี ครับ เอ็กซี่
มี
ก็ออกเกมไปแล้ว เอฟวัน
มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาฮะว่าวอร์มมุก
ออกเกมไปแล้วฮะ วอร์มมุกอ่า
ไม่ไม่วอร์มฮะมุกสดเลย
ใช่ฮะ
แล้วตัดมาตรงนี้เป็นทางด้าน เอ็ม ซี พี ครับแกในบ้านข้างหน้ามีอยู่หนึ่งคนนะฮะเป็นทางด้านของแม็กกอดนั่นเองครับนอนเนียนอยู่ในบ้านฮะแล้ว
ใช่ครับ
apply bandage มาก่อนครับตรงนี้แล้วไม่มียาเหลือแล้วด้วยสำหรับ เอ็ม ซี พี ตรงนี้อ้าวแล้วเป็นทางด้านซันนี่กอดครับยิงทางด้านขนมไปแล้วเห็นตรงนี้จูกแอก้เรียบร้อยแล้วมีการเปิดขึ้นมา
แล้วอุ ย แล้วแม็กก็อต รอดไหมแม็กก็อตออกมาเอาต่อครับ เอ็ม ซี พี ครับไม่สวยเลยครับ timing ฮะ
แล้วแม็กกอดโดดยิงเก็บไปตรงนี้ฮะ
ตอนนี้เหลือผู้เล่นห้าคนครับเป็น จี ซี ครับแม็กก็อตคานู อี เอส ซี และซันนี่ก็อตครับ
และตรงนี้ อี เอส ซี มีที่กำบังเป็นต้นไม้ซันนี่กอดอยู่ high ground น่าจะต้องวิ่งลงมาแม็กกอดน่าจะต้องเข้าวงในขณะเดียวกัน เอ็กซี แกอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยและอยู่กลางวงเลยนะครับต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับตอนนี้ อี เอส ซี มีที่กำบังทางด้าน เอ็กซี เรียบร้อยต้องรอดูว่าทางด้านซันนี่กอดนะครับแกจะมาจาก position ตรงนั้นยังไงแม็กกอดพยายามขยับเขยื้อนเข้ามาในวงฮะตรงนี้แล้วต้นหญ้าบอกเลยว่าสูงประมาณสักสามสิบเซนนะตรงนี้ถ้าถอดเป้จะเนียนมากเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าครับชุดเขาเป็นสีแดงนะและกระทะก็เป็นสีม่วงครับไม่น่าจะรอด
แล้ว แล้วแล้วเขา แล้วเขาทิ้งของทำไม
ใกล้เตรียมเตรียมครับเตรียมถอดเป้ฮะ
เอ้ยแล้วมีรถขับมาตรงนี้แกได้ยินแล้วแม็กกอด
แล้วมีแม็กกอดมาครับ แต่ว่าเคอร์นูครับล็อกออกจากหลังแต่ว่ากลายเป็น จี ซิส ครับซัดไปครับแม็กกอดล่วงลงไปครับออกไปอันดับห้า
แล้วเคอร์นูครับวิ่งเข้ามาในวงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้เหลือสี่ผู้เล่นซันนี่กอดเอ็กซิสนะครับแล้วก็
ยังไงครับนี่
อี เอส ซี แล้วก็ทางนั้นเคอร์นูครับซันนี่แกน่าจะขยับเข้ามาใน play zone ได้ต้องดูครับว่าวงต่อไป play zone จะบีบไปทางด้านไหนฮะซันนี่มีที่กำบังครับเอ็กซิสมีที่กำบังฮะส่วนทุกคนมีที่กำบังหมดฮะเอาง่ายๆตรงนี้
ใช่ครับต้องมาดูครับว่า อี เอส ซี Sunny God หรือว่า จี ซิส รวมถึงเคอร์นูครับจะเป็นใครที่จะได้ไก่นี้ไปครับ
แล้วตรงนี้ครับโดนเราสั่งขยับขวาช้าๆนะฮะด้วยแรงลมหกสิบนะฮะ
ใช่ครับคำนวณลมครับและแบตเตอรี่ที่เหลือน้อยฮะทำให้เคลื่อนที่ได้ช้า
ครับผมอีกสิบห้าอ้าวแล้ววงบีบเข้ามาใส่ เอ็กซี ตรงนี้ครับอ้าวทำให้ทางด้านของเคอร์นูแล้วก็ทางด้าน อี เอส ซี ต้องออกครับในขณะเดียวกันซันนี่กอดน่าจะต้องขยับเข้ามาอีกนิดนึงแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีบ้านให้เข้าไปอยู่ได้นะฮะ
ใช่ครับซันนี่ก็อตมุมดีกว่าทุกคนครับตอนนี้ครับแต่ว่า จี ซิส ครับเลือกสเปซใส่และ อี เอส ซี เป็นคนที่โดนเก็บออกเกมไปครับออกอันดับสี่
อ้าวแล้วตรงนี้เคอร์นูขยับเพราะว่าเห็นเขาบวกกันแล้วอ้อมมาทางด้านขวามือของตัวเองแล้วตรงนี้ซันนี่กอดบอกพี่อ้อมมาอย่างนี้ผมรอเก็บแล้วล่ะ ทางด้าน Exit ไม่ได้โฟกัสซันนี่กอสเลยนะฮะตรงนี้น่าจะได้ยินเสียงใกล้อย่างนั้นเคอร์นูครับแล้วพยายามล็อกอยู่ตรงนี้ต้องรอดูว่าซันนี่กอสจะเป็นมือที่สารหวานเจี๊ยบได้หรือเปล่าแล้วทางด้านเคอร์นูตัดสินใจมาแล้วตรงนี้มีปา
โอ้โห
smoke ไปก่อนสำหรับซันนี่กอสปิดขวามือตัวเองไว้แล้วเคอร์นูยังนอนอยู่ Exit บอกผมคุณไม่เข้าผมก็ไม่ออก แล้วเคอร์นูตรงนี้วิ่งจูกล้อลอกอยู่ซันนี่กอสบอกผมจะชิดผมจะชิดผมอยากรู้จักพวกพี่เยอะมากกว่านี้แล้วตรงนี้กระโดดสเปรย์ครับเอ็ก้ซิสเก็บออกไปแล้วตรงนี้เหลือซันนี่กอสครับ
โอ ย และซันนี่กอดครับพยายามปาดเข้าวิ่งผ่าน smoke มาครับเพื่อเช็คและ pre-fire ประตูไปก่อนครับเพื่อเหลือพื้นที่เล่นน้อยแต่จีซิสครับกำ nade มาจังหวะนี้จะโยนทะลุหรือเปล่าหรือหาช่องโยนมาจากข้างล่างและโยนมาไม่โดนครับซันนี่กอดครับพยายามจะหามุมเล่นแต่ว่า reload ก่อนครับจีซิส ซันนี่กอด peek ออกมาทางซ้ายเช็คหลังหินแต่ว่าถอยกลับมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วตรงนี้ยังมีหลังหินใช้อยู่ครับแล้วตรงนี้ Exit กำ nade อีกหนึ่งทีแล้วยังไงคัดมาเน้นๆปาปิดขวามือไปแล้วซันนี่กอสหัวแดบไปทีหนึ่ง damage ไปยี่สิบแปดตรงนี้ครับจะ regen เลือดรอพร้อมแล้วค่อยไปไหม Exit บอกน่าจะมีโดนขออีกอันคัดเน้นๆแล้วซันนี่กอสหนีถอยไปแต่ว่า nade มันไม่ถึง
แล้ววงอยู่ตรงซันนี่กอดครับ
เอาแล้วซันนี่กอสแล้วเห็นเท้าตรงนี้ครับ
เอาแล้วครับ
Exit ยังไม่ได้ฮะ nade ต่อครับปาออกมาดักขวาแล้ว
อุ้ย
เกือบโดนนะตรงนี้ซันนี่กอสยังหลบมาได้หล่อหลอกกันอยู่เป็นหนังอินเดียตรงนี้แล้วปา nade ขวามาซันนี่กอสบอกปาขวามาผมก็ออกขวาตัวเองนี่อะ เออแล้วยังมีปา smoke ดัก ขวามือของทางด้านซันนี่กอสไว้ด้วยครับ
ใช่ครับตอนนี้ครับซันนี่กอสพยายาม pre-fire อยู่ครับหามุมเล่นและจีซิสครับหลังจาก smoke มาทางซ้ายซันนี่กอสและปาดออกมาจังหวะนี้แต่กลายเป็นจีซิสครับที่เลื่อน low และ low จัดๆและซันนี่กอสครับเรียบร้อยครับสาม kill กับหนึ่งแชมเปี้ยนครับ
ก็ได้รับเงินรางวัลไปครับสำหรับซันนี่กอนครับสาม kill Exit สาม kill ครับเคอร์นูสอง kill แล้วก็ อี เอส ซี on fire จัดๆครับมาหก kill ครับส่วนทางด้านแม็กกอสสาม kill ครับแล้วก็ เอ็ม ซี พี สาม kill แล้วก็ไล่เรียงกันไปครับ